เจริญธรรม สำนึกดีพี่น้อง ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน สู่สภาประชาชนชมัยมรุเชษฐ์นะ เรามาติดอาวุธทางปัญญา ปราบความชั่วร้าย สร้างความดีงาม เพื่อประโยชน์สุขของทุกๆชีวิตนะ ช่วงนี้สถานการณ์ที่ สถานการณ์ที่ ที่ประชาชนไทย เห็นว่ามีความสำคัญ มีสองสามประเด็นหลักๆสองสามประเด็นหลักๆมีประเด็นชายแดนมีประเด็นยกเลิกรัฐธรรมนูญมีประเด็นปากท้องของประชาชนนะ ประชาชนให้ความสำคัญ สามอย่างนี้นะหลักๆนะตอนนี้ สามอย่างนี้เนี่ย ดูซิว่านักการเมืองเขาให้น้ำหนักอะไรอย่างไร นะ ดูเหมือนนักการเมืองในสภา จะให้น้ำหนักที่มากตอนนี้คือ นะการ การ ยกเลิกรัฐธรรมนูญ อันนี้เป็นน้ำหนักที่เขาให้น้ำหนักมาก โดยน้ำหนักที่เขาให้นั้น มุ่ง ไปทางยกเลิกรัฐธรรมนูญ แล้วก็เขียนใหม่ ร่างใหม่ ก็ไม่ต่างจากการปฏิวัติหรอกนะเขาก็กำลังทำการปฏิวัติโดยรัฐสภา ในขณะที่เขาก็ประกาศ ประกาศ อะไรล่ะต่อต้านการปฏิวัติมาตลอดว่านักปฏิวัตินั้นฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งแต่ตอนนี้นักการเมืองในสภาก็กำลังทำตามเหมือนคนปฏิวัติก็คือฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งเหมือนกันใช่ไหม มันพฤติกรรมเหมือนกันเลยอันเดียวกันนั่นแหละ ไม่ได้ต่างกันเลยใช่ไหม อ่า แหมที่เขาเออปฏิวัตินะเขาทำรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญแหม ต่อต้านเขาเชียง นะแต่พอตัวเองฉีกรัฐธรรมนูญเองไม่เห็นต่อต้านเลยเนาะมันน่าจะต่อต้านทุกวันทุกวันเนาะต่อต้านตัวเองที่ฉีกรัฐธรรมนูญก็ไม่ต่างจากปฏิวัติใช่ไหม เพราะปฏิวัติก็คือฉีกรัฐธรรมนูญนั่นแหละ แต่นี่ตัวเองก็ฉีกรัฐธรรมนูญเหมือนกันนั่นแหละ มันต่างกันตรงไหน ก็ไม่เห็นจะต่างกันก็ทำเหมือนกันฉีกรัฐธรรมนูญ เออ แล้วปัญหาตกลงปัญหาของประชาชนเนี่ย นี่ถ้าฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งแล้วนี่เขาพยายามที่จะยกเลิกรัฐธรรมนูญเนี่ย นี่กำลังทำกันอยู่ เอ๊ะถ้ายกเลิกรัฐธรรมนูญเสร็จเนี่ยปัญหาปากท้องของประชาชนเนี่ยมันจะมันจะหายไปใช่ไหม มันจะแก้ปัญหาปากท้องความเดือดร้อนของประชาชนได้ใช่ไหม ก็ไม่ใช่มันไม่ได้แก้ได้ใช่ไหม อ่ะ มันจะแก้ได้เนี่ยถ้า นักการเมืองนั้น มีปัญญามีความซื่อสัตย์เสียสละอย่างแท้จริงใช่ไหม ถ้าไม่มีความซื่อสัตย์เสียสละและมีปัญญาในการแก้ปัญหาอย่างแท้จริงมันก็แก้ไม่ได้หรอก ถ้าปัญหาของคนในชาติบ้านเมืองมันแก้ได้ด้วยการฉีกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ล้มล้างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ นะนี่เขากำลังล้มล้างทั้งฉบับเลยนะเนี่ยพยายามกันอยู่เนี่ยนะ นะ โดยอ้างกลไกทางรัฐสภาอ้างอำนาจเขานั่นแหละ มันจะต่างอะไรล่ะแค่อันหนึ่งใช้ปืนอันหนึ่งไม่ต้องใช้ปืนใช่ไหม แต่ผลมันคือฉีกรัฐธรรมนูญเหมือนกันใช่ไหม แล้วเป็นรัฐธรรมนูญที่ประชาชนโหวตมาด้วยใช่ไหม ประชาชนโหวตมาด้วยนะเนี่ยเสียงส่วนใหญ่โหวตเข้ามา ไหนบอกเคารพเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนตกลงเสียงโหวตของประชาชนไม่มีค่าอะไรใช่ไหมเสียงพวกคุณประมาณห้าร้อยคนไม่ไม่กี่ร้อยคนในสภานะมันเก่งกว่าใช่ไหม มันดีกว่ามันเก่งกว่าประชาชนที่โหวตมาใช่ไหม ก็ไหนบอก ประชาธิปไตยคุณเอาเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน คุณบอกคุณเอาเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนแต่ทำไมคุณไปเอาเสียงส่วนใหญ่ของพวกคุณเองล่ะ ใช่ไหม คุณจะเถียงไหมล่ะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ประชาชนโหวตมาคุณเถียงไหมล่ะ เออประชาชนก็โหวตมาใช่ไหม อ้าวแล้วโหวตมาก็ไหนบอกคุณว่าเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนเป็นเสียงที่ดีใช่ไหม อ้าวแล้วทำไมคุณไม่คงเอาไว้ล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ อ้าวมาตรงนี้ก่อน ตกลงอ้าวแล้วจี้ไปตรงประเด็นนี้แหละน่าคิดว่าจี้ไปตรงประเด็นนี้แหละว่า ตกลงที่คุณแก้นี่คุณแก้เพื่อปากท้องของประชาชนเพื่อ แก้ปัญหาปากท้องของประชาชนเพื่อแก้ปัญหาความมั่นคงทางชายแดนที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้หรือ แก้เพื่อความอยู่รอดของตัวเองจากการทำทุจริตผิดกฎหมายใช่ไหม คุณแก้เพื่ออะไรกันแน่ ถ้าคุณแก้แล้วนี่นะมันแก้ปัญหาปากท้องประชาชนได้จริงแก้ปัญหาชายแดนได้จริงนะคุณแก้เลยเราสนับสนุนคุณเลยแต่ถ้าทำไม่ได้ คุณเอาอะไรมาเป็นประกันดีให้ตัดหัวเจ็ดชั่วโคตรเอาไหม นักการเมืองอ่ะ ถ้าคุณแก้ไม่ได้เออเราไม่ต้องตัดคุณหรอกคุณตัดหัวคุณเองกันแล้วกันเอาไหมอ่ะ คุณกล้าไหมล่ะ แล้วถ้ามันไม่ได้แก้ปัญหาปากท้องประชาชน มันไม่ได้แก้ปัญหาความมั่นคงในชายแดนแล้วคุณจะแก้ไปทำซากอะไร ใช่ไหม คุณจะแก้ไปทำอะไร แล้วคุณก็ไม่เคยพูดเลยว่าคุณจะแก้ประเด็นไหนใช่ไหม แน่จริงพูดมาสิ แน่จริงพูดมาสิว่าคุณจะแก้ประเด็นไหน อะไรที่มันเลวร้ายมากที่คุณอยากแก้มากๆ ประชาธิปไตยคุณต้องกล้าแสดงความเห็นใช่ไหมไม่ใช่งุบงิบแบบนี้ใช่ไหม อันนี้มันงุบงิบงุบงิบแก้ทั้งฉบับแก้ทั้งฉบับแล้วก็ไม่บอกเลยว่าแก้ประเด็นไหนแล้วเขาใครจะไว้ใจคุณไหมล่ะ เพราะพฤติกรรมที่คุณทำมาตลอดสองปีมันก็ไม่ได้เป็นที่ไว้วางใจของประชาชนเลยใช่ไหม คุณไม่ได้มีผลงานอะไรในการแก้ปัญหาเลยอ่ะรัฐธรรมนูญมันขวางคุณแก้ ปากท้องของประชาชนอย่างนั้นเหรอ ขวางคุณในการแก้ปัญหาชายแดนอย่างนั้นเหรอ รัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ว่าห้ามแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนเด็ดขาดห้ามแก้ปัญหาความมั่นคงในชายแดนเด็ดขาดอย่างนั้นเหรอ รัฐธรรมนูญระบุไว้อย่างนั้นเหรอ เหรอ ทำไมคุณถึงอยากแก้จังเลยถ้ามีรัฐธรรมนูญเนี่ยคุณจะแก้ปากท้องของประชาชนไม่ได้ใช่ไหม คุณจะแก้ปัญหาชายแดนไม่ได้ใช่ไหม ถ้ามันมีรัฐธรรมนูญอยู่เนี่ย ฮะ หรือว่ามันแก้ปัญหา การละเมิดความชั่วของตัวเองการละเมิดกฎหมายของตัวเองด้วยการทำทุจริตทำชั่วแล้วต้องได้รับโทษไม่ได้ใช่ไหม ถ้ามันมีรัฐธรรมนูญอยู่เนี่ยจะทำชั่วไม่ได้ใช่ไหม ทำทุจริตไม่ได้ใช่ไหมจะถูกกฎหมายเล่นงานใช่ไหม นี่แหละเขายิ่งทำไปนะเขาแสดงความชั่วช้าของตัวเอง ถ้านักการเมืองพยายามดันไปอย่างนี้ดันไปอย่างนี้นั่นแหละเขาขุดหลุมฝังศพตัวเอง คุณอยากขุดหลุมฝังศพตัวเองคุณก็ทำไปเรื่อยๆเดินหน้าเร็วๆเลยยกมันผ่าน สามวาระรวดเลยทุกอย่างดำเนินการภายในวันเดียวเลยก็ได้เอาเอาเลย แล้วคุณจะรู้นรกมีจริง คุณจะรู้นรกมีจริง เออคุณจะรู้นรกมีจริง คุณคิดว่าประชาชนไทยไม่มีปัญญาเหรอ คุณคิดว่าคนไทยมีแต่คนโง่เชื่อคุณเหรอ ฮะ คนไทยไม่มีคนมีปัญญาไม่มีคนดีที่จะรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของคุณรู้เท่าทันความชั่วของคุณ ถ้าคุณดูถูกคนไทยอย่างนั้นคุณก็เตรียมตัว ให้มันรู้กันไปว่า นะคนไทยที่มีปัญญามีความดีกับคนเลวๆอย่างนักการเมืองในสภาใครจะอยู่ใครจะไปใช่ไหม ก็ให้มันรู้กันไปใครจะอยู่ใครจะไป ให้มันรู้กันไปเอาเลย เอาเลยเปิดหน้าออกมาเลย ยุคนี้มันยุคเปิดหน้ารบกันแล้วไม่มีปัญหาหรอก คุณคิดว่าประชาธิปไตยคือ การหลอกลวงประชาชนได้การซื้อเสียงได้แล้วก็ได้เสียงไปเสียงชั่วๆของคุณถ้าคุณคิดว่าประชาธิปไตยคือความชั่วของคุณ และพรรคพวกของคุณที่สามารถหลอกลวงประชาชนซื้อเสียงประชาชนให้เลือกคุณได้แล้วไปทำชั่วอะไรก็ได้ คุณก็ดำเนินการประชาธิปไตยของคุณไป ชั่วช้าธิปไตยของคุณคุณก็ทำไป คุณคิดว่าประเทศไทยนะไม่มีคนดีนะที่มีปัญญารู้เท่าทันคุณคุณก็เชิญ เชิญ เราจะได้รู้สักทีว่าไอ้คนไหนมันชั่วกันแน่ ใช่ไหม คนไหนยกผ่านยกผ่านยกผ่านมันก็ชั่วทั้งนั้นแหละใช่ไหม อย่าคิดว่าคนไทยจะปราบคุณไม่ได้นะ เรามีวิธีปราบคุณเยอะแยะไปหมดแหละ ทำไปเถอะดีเหมือนกันแหละเอาเร่งเร่งทำเข้าไป นะมันจะรู้ว่าใครเป็นใครใช่ไหมเออเราก็มาเปิดโปงเข้าไปเฮ้ยไอ้หน้าไหนว่ามันยกมือผ่าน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  พวกที่ยกมือผ่านทั้งหมดคือพวกเลวทั้งหมดเลยใช่ไหม นั่นแหละเลวสารเลวทั้งหมดเลยใครยกมือผ่านรัฐธรรมนูญตอนนี้ต้องการจะแก้ตอนนี้เลวทั้งนั้นแหละ มันต้องการจะยกเลิกตอนนี้เลวทั้งหมดแหละ เพราะอะไรเพราะรัฐธรรมนูญไม่ได้ขัดขวางคุณในการแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนใช่ไหมส่งเสริมให้คุณทำด้วยใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้บอกให้คุณนั้นไม่ได้บังคับว่าห้ามแก้ปัญหาความมั่นคงชายแดนใช่ไหมระบุว่าต้องทำอย่างเคร่งครัดด้วยใช่ไหม คุณควรจะทำอ่ะ คุณควรจะทำ แล้วคุณมาทำระยำอะไรของคุณ ใช่ไหม แล้วมาทำระยำอะไรเนี่ยมาแก้รัฐธรรมนูญที่เอื้อให้คุณแก้ปัญหาปากท้องประชาชนได้ อย่างเต็มศักยภาพเอื้อให้คุณแก้ปัญหาชายแดนได้อย่างเต็มศักยภาพแทนที่คุณจะใช้เวล่ำเวลาของคุณ ใช้เรี่ยวแรงกำลังเวล่ำเวลาหน้าที่อำนาจที่ได้รับมอบหมาย ไปแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนะแก้ปัญหาความมั่นคงในชายแดนมันกลับมาแก้รัฐธรรมนูญ จะบ้าเหรอ ยังมายกเลิกรัฐธรรมนูญจะแก้รัฐธรรมนูญ คิดไม่ออกเลยว่ามันจะเลวอะไรปานนั้น โง่หรือแกล้งโง่ โง่หรือแกล้งโง่ นะ หรือว่าตกลงเลวหรือโง่ ฮะ เลวหรือโง่ โง่หรือเลว เออ ฮะ หรือว่าทั้งคู่เลย <laughs> เออทั้งโง่ทั้งเลวเลยใช่ไหม โง่ทางธรรมใช่ไหม โง่ทางดีใช่ไหมแต่ฉลาดทางชั่วใช่ไหม โง่ทางดีพวกเนี้ยพวกโง่ทางดีแต่ฉลาดทางชั่ว นะตกลงฉลาดทางชั่วเนี่ย โง่ทางดีเนี่ยตกลงตกลงเลวหรือดี เลวหรือดี ดีหรือเลว เลวหรือดี ดีหรือเลว ตอบไม่ผิดเลยเนาะ พูดกลับไปกลับมายังไงตอบคำเดียวหมดเลยตกลงดีหรือเลว <laughs> เลวใช่ไหมโอ้ทำไมมีปัญญาอย่างนี้นะ เออทำไมมีปัญญากันอย่างนี้ <laughs> มันคนเลวนี่เราจะรู้ว่าเนี่ยพวกเลวๆมันหลอกประชาชนได้ นะหลอกประชาชนเข้าไปหลอกประชาชนที่ยังไม่รู้ก็หลงเลือกเขาเข้าไป นะประชาชนที่ไม่รู้จะได้เริ่มรู้มากขึ้นเราก็ต้องให้ปัญญา กับประชาชนนั่นแหละ ประชาชนที่ยังไม่รู้จะได้รู้มากขึ้นมากขึ้นว่าพวกสารเลวนี่มันทำอย่างนี้แหละ สารเลวทำอย่างนี้แหละ ปากท้องของประชาชนโอ้โห ข้าวยากหมากแพงเดือดร้อนกันไปหมดตกงานกันไปหมดค้าขายข้าวของไม่ได้แทนที่จะมาหาทางแก้ปัญหาให้ลงมือแก้ปัญหากลับไม่สนใจไปรีบแก้รัฐธรรมนูญซึ่งไม่ได้ห้ามการแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนเลยใช่ไหม แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้เน้นปราบพวกทุจริตใช่ไหม พวกทุจริตพวกไม่ซื่อสัตย์ทั้งหลายพวกเลวระยำทั้งหลายอ่ะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกที่อยากแก้แก้รัฐธรรมนูญฉบับปราบพวกเลวระยำก็แปลว่าพวกนั้นเป็นพวกเลวระยำใช่ไหม นั่นแหละ พวกเลวระยำ เขาถึงพยายามแก้รัฐธรรมนูญชนิด ฉบับที่ปราบพวกเลวระยำเพราะว่าเขาเลวระยำใช่ไหม เลยไม่อยากถูกปราบไง <laughs> ไม่อยากถูกปราบก็โหเร่งแก้เร่งแก้ ยิ่งเร่งแก้นั่นแหละยิ่งฆ่าตัวตายยิ่งทำให้ประชาชนรู้ นะยิ่งทำให้ประชาชนรู้ นะแทนที่จะเร่งแก้ปัญหาปากท้องประชาชนเร่งแก้ปัญหาชายแดนที่กำลัง มีปัญหาความมั่นคงนะทหารประชาชนกัมพูชาลุกล้ำอธิปไตยไทยอยู่ยังมีระเบิดมาวางในพื้นแผ่นดินไทยอยู่ นะแทนที่จะรีบแก้ปัญหาแล้วก็ยังมีปัญหาโอ้โหไอ้พวกสีดำทั้งหลาย นะ พวกธุรกิจดำทั้งหลายบริเวณชายแดนใช่ไหมยังมีปัญหาอยู่เยอะแยะไปหมดแทนที่จะเร่งแก้ปัญหา ไม่อ่ะ เออมาแก้รัฐธรรมนูญมัน ทำไม่ถูกต้อง ทำไม่ถูกต้องหรอกไม่ควรแก้หรอกตอนนี้แม้มีรัฐธรรมนูญนี้อยู่เนี่ยเนี่ยประชาชนมีปัญหากับรัฐธรรมนูญนี้ไหมถามจริง ประชาชนมีรัฐธรรมนูญนี้เราจะเป็นจะตายวันๆจะช็อกตายเพราะรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยประชาชนมีปัญหาไหม ไม่มีใช่ไหมไอ้คนที่มีปัญหาคือนักการเมืองชั่วใช่ไหม นักการเมืองเลวระยำมีปัญหากับรัฐธรรมนูญ ประชาชนไม่ได้มีปัญหาเลยใช่ไหมนอกจากไม่มีปัญหาแล้วสามารถใช้รัฐธรรมนูญปีหกสิบปราบความความเลวระยำของพวกเลวระยำนี้ได้ด้วยใช่ไหม เออปราบความเลวระยำของนักการเมืองได้ด้วยล่วงไปหลายคนแล้ว ล่วงไปหลายคนแล้วแล้วก็ไม่ไม่กล้าทำชั่วหลายคนเลยไม่กล้าทำชั่วเลยแล้วกำลังจะถูกปราบอีกเนี่ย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 ดิ้นเข้าไปเถอะเดี๋ยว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  ดิ้นเข้าไปเถอะดิ้นเร็วๆดิ้นมากๆจะได้รู้ว่าใครเลวจะได้ใช้หนึ่งสี่สี่ปราบพวกนี้เร็วๆเลยใช่ไหม ยกสภาเลยใช่ไหม <laughs> เออเออให้เขา ให้เขาให้เขาแสดงให้เขาแสดงไป ถ้าเห็นว่าเลวระยำมากๆมากๆนี่นะ เออคุณเลวระยำมากเท่าใดเท่าใดหนึ่งสี่สี่ก็จะไล่ล่าคุณเร็วเท่านั้นเท่านั้นใช่ไหม ไม่ว่าหนึ่งสี่สี่ไม่ว่าสี่สิบสี่ <laughs> อ่าสี่สิบสี่คนที่มีปัญหานั่นไม่ว่าด้านอื่นๆนะ อ้าวเอาเถอะอยากโชว์ความเลวระยำก็โชว์ไป เขาโชว์เท่าไหร่เขาก็พินาศเท่านั้นเท่านั้น เราไม่ต้องกังวลหรอกเราคอยดูว่ามันจะเลวขนาดไหนมันจะโง่ขนาดไหน จะดูถูกประชาชนไทยขนาดไหน เขาดูถูกคนไทยทุกภาคส่วนว่าไม่รู้เท่าทันเขาเขาคิดว่าเขาเป็นรู้มากที่สุดคนที่รู้มากที่สุดในประเทศไทย นะก็อ้าวรู้ก็รู้ไปให้มันรู้ไปใครจะรอดใครไม่รอดงานนี้ ใครจะรอดใครไม่รอด คือมันเป็นยุคทองของประเทศไทยที่จะได้ปราบพวกนักการเมืองสารเลวใช่ไหม มันได้โอกาสแล้วนี่เราก็ปราบมาเรื่อยๆตั้งแต่ระบอบทักษิณนี่ก็พินาศไปแล้ว พินาศไปแล้วก็เหลือเศษเหลี่ยมนั่นมุมนี้อ่ามีความผิดที่คนที่ร่วมไม้ร่วมมือกันทำชั่วที่เราต้องจัดการต่อคนดีทุกภาคส่วนในประเทศไทยก็ต้องจัดการต่อในเรื่องนี้นะในขณะเดียวกันไอ้เลวระยำที่ยังอยู่ในตำแหน่งอยู่แล้วพยายามทำเลวต่อเนื่องไม่สำนึกประชาชนก็ต้องเดินหน้าต่อใช่ไหม ทีละคนดีในประเทศไทยของเราทุกภาคส่วนก็ต้องเดินหน้าต่อ เดินหน้าต่อ ไม่ต้องกังวลพี่น้องไม่ต้องกังวลอะไรรู้ให้เท่าทันแล้วก็สานพลังกันเดินหน้าต่อ เดินหน้าต่อเหมือนกับที่ทหารหารท่านก็ทหารตำรวจไทยก็กำลังเดินหน้าต่อเรื่องชายแดนตอนนี้กำลังเดินหน้าเต็มที่ทำไปเป็นลำดับลำดับอยู่กำลังทำไปเป็นลำดับลำดับมาตรการจากเบาไปหาหนักใช้หลักการทางกฎหมายเป็นหลัก ใช้กฎหมายในประเทศและต่างประเทศนะใช้กฎหมายในประเทศและนานาอารยประเทศเป็นหลักก็เดินหน้าต่อเดินหน้าต่ออย่างนะยังสุขุมนะเราก็สนับสนุนทหารไทยทำ นะเพียงแต่ว่าพวกนักการเมืองนี่ น่าจะทำอะไรมากกว่านี้หน่อย นะทางนักการเมืองในสภา รัฐบาลรัฐบาลก็ตามฝ่ายค้านก็ตามทุกฝ่ายนั่นแหละถ้ารักประเทศชาตินั้น ก็จะต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้เข้มข้นกว่านี้ใช่ไหม เขาก็ต้องเข้มข้นกว่านี้มันไม่ใช่จะยอแยะยอแยะนะต้องเข้มข้นกว่านี้หน่อยยังทำอะไรได้มากกว่านี้ ทำหนังสือไปที่กัมพูชาให้ถอนคนของตัวเองออกไปไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าประชาชนก็ต้องให้ถอนออกไปโดยด่วนเนี่ย ทางรัฐบาลก็ทำได้ รัฐบาลทำได้ ฝ่ายค้านก็จี้ให้รัฐบาลทำได้ ใช่ไหม ฝ่ายค้านก็จี้ได้ใช่ไหม ก็จี้ได้ดำเนินการได้ นะแต่คิดว่า นะแล้วเป็นไงโดยเฉพาะฝ่ายค้านนะจะทำไหมเพราะฝ่ายค้านดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าใช่หรือไม่ว่ามีผลประโยชน์นะระหว่าง ชายแดนเนี่ยไทยกัมพูชานั้นมีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่ใช่ไหม <laughs> เขาจะจี้ไหม <laughs> ได้ข่าวว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่แม้แต่ในฝ่ายรัฐบาลก็เถอะ ได้ข่าวว่าบางคนมีผลประโยชน์ร่วมกันใช่ไหม เออมีผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างร่วมกันใช่หรือไม่ถึงไม่พยายามขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นหน้ารัฐบาลฝ่ายค้านหรือมีนะมีข้าราชการบางส่วน มีข้าราชการบางส่วนมีผลประโยชน์ นะเนี่ยผลประโยชน์ไทยกัมพูชาเนี่ยมีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่ก็เลยยึกยักยึกยักยึกยักนะใช่หรือไม่นะนี่คือ นะนี่คือเรื่องที่สำคัญนะอ้าวประชาชนเราก็เดินหน้าตรวจสอบต่อนะ เดินหน้ากันต่อส่วนไหนรัฐบาลทำดีเราก็ชื่นชมแต่ส่วนไหนทำไม่ดีเราก็ต้องเตือนต้องต้านต้องปราบใช่ไหม เราก็ต้องดำเนินการ ดำเนินการไป นะของประชาชนเราดูแล้วรัฐจริงๆเนี่ยตอนนี้ขับเคลื่อนได้สองอย่างหลักๆเลยจริงๆอย่างอื่นๆด้วย สองอย่างนี้เคลื่อนได้เลยอ่ะ สองสามอย่างที่รัฐทำได้ ทันทีเลยหนึ่งทำหนังสือไปที่กัมพูชา นะทำหนังสือไปที่กัมพูชา ทำได้เลย ทำหนังสือไปที่กัมพูชาว่าเฮ้ยคุณต้องถอนกำลังทหาร กำลังประชาชนของคุณออกไปโดยด่วนแล้วก็ถอนระเบิดของคุณออกไปโดยด่วนอย่างนี้เป็นต้นนะนี่สิ่งที่คุณทำได้อย่างเร่งด่วนเลยแล้วก็ปราบสแกมเมอร์ให้เรียบร้อยพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆนะคุณจะต้องดำเนินการนะรัฐก็ทำได้ใช่ไหมอันนี้รัฐทำได้อย่างเร่งด่วน นะสองรัฐก็ต้องไปตรวจสอบมันมีไหมเส้นทางนะอินเทอร์เน็ตน้ำไฟอะไรต่างๆที่ยังไปหนุนทางนั้นอยู่ใช่ไหมก็สามารถตัดได้เลยใช่ไหม คุณก็ทำได้นี่ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ นะก็ทำได้ นะใช่ไหม คุณตรวจสอบให้ดีๆเข้มงวดในการปิดด่านให้เข้มข้น มันต้องยอมเจ็บบ้างนะแน่นอนบางอย่างเราก็ขายไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้วไทยเราก็ยังอยู่ได้ใช่ไหม อยู่ได้แต่ที่จะอยู่ไม่ได้คือกัมพูชานั่นแหละเอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะอย่างนี้เป็นต้น นี่เกาหลีเขายังส่ง ตำรวจทหารเขาส่งเจ้าหน้าที่นะทั้งโอ้โหนักการเมืองในสภา นะส่งรัฐบาลเขาส่งทีมของเขาเข้ามาเลยนะเนี่ยมาสอบสวนมานะ ดำเนินการแก้ปัญหาเรื่องคนของเขาถูกหลอกลวงมาแล้วก็เสียชีวิตด้วย เสียชีวิตโดดเด่นเลยหนึ่งคนเขาเก็บข้อมูลว่าปีเดียวเนี่ย คนของเขาหายไปเสียชีวิตไปหายไป หาไม่เจอเลยนี่นะ สามร้อยถึงห้าร้อยคนเลย สามร้อยถึงห้าร้อยคนเลยนะเขาเอาจริงเอาจังเลยเกาหลีตอนนี้ เขาจริงเอาจังเลย ในขณะเดียวกันอเมริกาก็ตามประเทศต่างๆก็ตามเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องคนที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ทั้งหลายตอนนี้เขาเริ่มยึดทรัพย์กันแล้วใช่ไหม เห็นไหมเขาดำเนินการกันแล้วไทย ทำไมไม่ทำ ไทยทำไมไม่ทำใช่ไหม เขายึดทรัพย์กันแล้วนี่ในประเทศไทยก็ตรวจสอบได้ใช่ไหมใครที่เกี่ยวข้องก็ควรจะถูกยึดทรัพย์ใช่ไหม